Dominating.
เรียบร้อย มันมี2ตัวทุกคนตรงเนี้ย สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนั่นเองนะครับวันนี้อยู่ในเกม Free Fire เช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะไปไต่แรงโซโล่อีกเช่นเคยนะครับนะทุกคน เดี๋ยวมาลองดูกันสักหน่อยนะครับว่าตานี้ผมจะได้สักที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
โอ้โหทะเลทรายว่ะเดี๋ยวผมจะโดดแรกๆนะครับนะทุกคน เดี๋ยวจะไปโดดตรงแท่นบูชาแล้วกันนะครับนะทุกคน โอเคโดดเลย ผมว่ามีตัวเยอะแน่นอนครับพุ่งๆกันมาแบบนี้เดี๋ยวมาดูตรงแผนที่นะครับทุกคนสังเกตตรงแผนที่นะครับ มีกี่ตัววะนะ เฮ้ย3ตัวว่ะรวมผมด้วยนะ มี2ตัว3ตัวนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าจะ รอดหรือไม่รอดนะครับ ผมขอปืนแบบดีๆสักกระบอกหนึ่งอ่ะ ขอปืนที่แบบดีๆอ่ะต้นเกมอ่ะโอ้โห SVD ป่ะ ผมลืมชื่อปืนอ่ะโอ้โห เฮ้ยมันมีตัวตรงนี้ป่ะ นั่นไงทุกคนเห็นละ ผมเห็นละ ผมยังไม่ค่อยอยากสู้ว่ะ แต่มันก็ต้องสู้นะทุกคนเกมนี้มันต้องสู้กันด้วยชีวิตว่ะ เฮ้ยหลัง เฮ้ยบอทปะเนี่ย ไม่แน่ใจนะครับ แต่ยืนยิงแบบนี้เลยอ่ะ มันก็เอาเกิน ได้มา1คิวนะครับ ไม่รู้ว่าบอทหรือคนนะทุกคนเฮ้ยกระเป๋า3พอดี ของเต็มพอดีเลย โอเคสวยครับเฮ้ย เหมือนไม่เห็นคนนะ นั่นไงมันโดดมาแล้ว ตัวเมื่อกี้แน่ๆเฮ้ยมันยิงกันอยู่ แตกไปแล้วมั้งนั่นไง เป็นตัวเมื่อกี้ทุกคน เรียบร้อย
Kill.
เจอผมเก็บอีกแล้วนะทุกคน ผมว่าน่าจะเป็นคนแหละ อุ๊ย มันจริงใครกันน่ะ มันมี2ตัวทุกคนตรงเนี้ย อุ้ยเชี่ยเกือบแตกเอาเหี้ยมันลงไม่ได้ด้วย
Triple kill.
เจ้า โอเค เรียบร้อย
Quadra kill.
สวยจัด ผมถอยก่อนนะทุกคนเผื่อมีใครมาอีก โอเคเก็บ4ตัว โหอย่างโหดเลยว่ะ P90 นะทุกคน แนะนำให้เล่นเลยนะ มีตัวอีกหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่ามีอีกหรือเปล่านะครับ เฮ้ย นั่นไงมีคนเก็บ airdrop จริงๆด้วยผมว่าแล้ว มันขึ้นไปอย่างไวเลยว่ะ ตะโขบเราก็แบบแค่นี้เองนะตะโขบหนึ่งอ่ะ โอเคผมลั่นไกปืนไปนะครับให้เขารู้นะครับว่า เราอยู่ตรงนี้นะเพื่อเขาจะกลับมายิงเราบ้างนะ ผมว่าไปตรงนู้นนะคนเยอะแน่นอนเลย โอเคตามล่าแล้วกันนะทุกคนไม่มีอะไรต้องเสียละเราได้มา4 kill แล้วโอเคเลย ผมสงสัยตัวนั้นมันล้มได้ยังไงวะ มีตัวยิงกันนะครับนะทุกคนน่าจะอยู่ข้างบนหรือข้างล่าง อันนี้เรามาลองดูกันดีกว่า โอเคครับข้างล่างนะทุกคนข้างล่างเปล่าวะ ข้างบนแน่นอนครับ ข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะทุกคนโอ้โหเชี่ยเยอะจัดเลย ไม่รู้จะเอาไหนก่อนเลยทุกคน ผมว่าผมขึ้นข้างบนดีกว่า ติดอะไรวะเนี่ย
Dominating.
เดี๋ยวผมลอยไปนะ ผมอัพกรอบแป๊บนึง เผื่อมีคนมา เมื่อกี้เขายิงใครอยู่นะ ตะโขบเราก็ไม่มีนะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหของทำไมน้องมีน้อยน้อยจังวะเนี่ย เฮ้ย ไอตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวดูข้างล่างก่อนนะมีตัวอีกเปล่า ไม่เห็นมีนะครับ เฮ้ยอะไรแดงๆ เฮ้ยคนว่ะ หรือบอท
Unstoppable.
บอทหรือคนก็ยิงแล้วนะครับ ได้มา6คิวเลยนะครับนะก็น่าจะขึ้นอยู่นะครับ เฮ้ยมีคนดูเรา2คนว่ะ พี่มาแล้วนะจ๊ะ ไม่มีกับระเบิดอยู่ วางไปเลยครับเฮ้ยมีตัวนะ มีตัวนะ ตายแล้ว อยู่ไหนวะ เฮ้ยมันขึ้นไปข้างบนวะ วางกลับไว้ก่อน วางกลับไว้ก่อนเดี๋ยวมันโดดมา ไอวอ เฮ้ยเหี้ยนี่มีสเต็ปว่ะ สเต็ปจู๊บห่าเหวแล้วมันวะ เอาสเต็ปหนีเราสเต็ปลน เอาหาย จะแตกอยู่แล้ว เอาเฮ้ยทุกคนหายเฉยเลย ระวังกลับไปไว้ตรงไหนวะตรงนี้นะครับ เฮ้ยมันน่าจะเหยียบกลับเรานะ มันไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวจุ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปไหนอ่ะ อุ้ย อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นู่นเนี่ย คนละตัวหรือตัวเดียวกันวะเนี่ย ที่เขาหัว ตัวเดียวกันว่ะ เอาดิ เอาเหี้ยหายวะ โอ้ยหายไปไหนวะ ผมว่ามันต้องขึ้นมานะ มันโดดไปหรือเปล่าวะ ผมว่าอยู่ที่เดิมว่ะ แต่มันน่าจะหมอบอยู่หรือเปล่า หรือมันแตกไปแล้วนะ ผมมาดูลาดราวสักหน่อย เฮ้ยไม่เจอว่ะทุกคนเอ้าหนีไปแล้วมั้ง มันหนียังไงของมันวะ อ๋อหายเฉย มันตกลงไปข้างล่างหรือวะ มีส่วนนะทุกคน น่าจะไปข้างล่างแล้วนะ โอ้ยเราก็งงเลยอยู่ดีก็มาอยู่ดีก็หาย โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไป ข้างล่างกันเลยดีกว่า มาเลยจ้าพี่มาแล้วนะไอ้หนู ตัวก้อนพี่ไม่เล่นละ ไม่ค่อยมันสักเท่าไหร่ จ้าเอ๋ พี่มันตาดีนะครับพี่มันตานกเหยี่ยวนะ เฮ้ยมีคนดู3คนเลยว่ะ เฮ้ยเหลือ7ตัวแล้วเหรอนี่ เหลือ7ตัวเหรอนี่ ฆ่าไปแค่7คิวเองเนาะเนี่ย โอ้ยมันหายกันหมดเลยทุกคน เดี๋ยวเราเข้ามาอยู่ในวงละ เดี๋ยวลองดูขอบวงกันหน่อยดีกว่า เดี๋ยวเราดูขอบวงนะครับเผื่อมีใครหลงทางอยู่แถวนี้ เฮ้ย มีคนโหนสลิงว่ะ มีคนโหนสลิงว่ะ สาระเลย อุ้ย อุ้ย เชื่อแล้วเชื่อแล้วทุกคนโอ้โห แม่งเอ้ยข้างบนก็มีนะไอตัวนี้มันอยู่นอกหมอกจริงๆด้วยว่ะ ได้ที่5นะทุกคนไปที่2เลยนั่นเองนะครับนะทุกคน เอ้ยขึ้นโกตีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับวันนี้ก็ขอเจียวไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะทุกคนมีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนั่นเองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ไปละบ๊ายบายเจอคลิปหน้านะครับ